ต่อเนื่องกันในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรกันบ้างค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรจัดพิธีมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร นายชาธิปรุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาสำหรับสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางกาญจนีรุจนะเสรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาด พร้อมด้วยครูและผู้ปกครองเข้าร่วมพิธีค่ะ
สืบเนื่องมาจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงมีพระเมตตาประทานทุนให้กับเด็กพิการ ซึ่งมีฐานะยากจนทั่วประเทศ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กพิการ ซึ่งในปีการศึกษานี้นะคะ จังหวัดกำแพงเพชรมีผู้ที่ได้รับทุนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คนด้วยกันค่ะ ด้านของนายชาทิพย์รุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรได้กล่าวว่า ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่มทุกท่าน ทุนการศึกษาในครั้งนี้ขอให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้เด็กๆกลุ่มนี้นะคะได้รับการพัฒนาศักยภาพ และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และได้กล่าวให้กำลังใจแก่เด็กพิเศษรวมไปถึงผู้ปกครองทุกๆท่านอีกด้วยค่ะ